กองมหาสนุก
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการกองมหาสนุก อยู่กับผมคอปเตอร์ DC ศูนย์ สี่ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการใน อี พี นี้ครับผม และในวันนี้นะครับผมก็แต่งตัวเป็นทีมงาน DC ศูนย์ สี่ ครับผมนะฮะ แล้วก็กลับมาอีกครั้งนะครับ กับกิจกรรม Master Project กิจกรรมที่เปิดโอกาสให้นักศึกษาทุกๆ คนได้ผลิตผลงานชิ้นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรายการโทรทัศน์ คอนเทนต์ โฆษณา พอดแคสต์ และภาพยนตร์สั้นโฆษณาอย่าง On Air DC Day episode ที่ สี่ ครับผม โดยใน อี พี นี้ครับ เราจะพาทุกคนไปรับชมภาพบรรยากาศการทำงานในช่วงของ Post Production ครับผม ไม่ว่าจะเป็นการอัดเสียง เอ ดี อาร์ การตัดต่อ การทำสี การทำ Visual Effect และการอัดเสียง Foley ครับผม โดยบรรยากาศการทำงานของพวกเราเนี่ย จะน่าติดตามกันแค่ไหน เราไปชมกันเลยครับ
กองมหาสนุก
มาก เร็ว สามนาทีอะ
ไม่ แต่ว่าถ้าถ้าช่วงนี้ ประมาณยี่สิบ
สองมีดาวไม่ได้ ตื่นมาแล้วกูอาบน้ำ
จะทากันแดดไหม
ยังไม่ทาเลย
อืมก็กระเด็นมา แล้วไล่เก็บเรียงตัว นั่นมา ไอ้แก้ม
ไปตัดรับหลัง ไม่พอพอเห็นถึงบ้านใช่ไหม
ไม่ได้
หลังหัวหลังหัว
ข้างหลังอ่ะข้างหลังอ่ะนั่นแหละ
เออจริงๆเฟรมนี้ได้ละเดี๋ยวต้อง จะต้องเดี๋ยวแคบเดี๋ยวต้องจำเฟรมนี้ไว้ก่อน
Action เกลไป ใบไม้ค่อยกระเด็นตอนปลาใบไม้เข้ามาด้วยตอน
เอ้ยขออีกฝั่งหนึ่งใครก็ได้ไอ้คอป
ไอ้คอปต้องปลาเพราะว่า
มันจะตอบผมแล้วไม่เข้า
ได้มีฟอกกี้เข้ามาด้วย
ฟอกกี้เหรอ
หน้ามงเลย
แสดงว่าอันนี้คุบเดียวเฮ้ย สามช็อตนี้คุบเดียวนะลองเพลงนะ
เดี๋ยวไปตรงกลางพวกไง
ถ้าใจมึง เยอะหน่อยครับ ออกหน้าทางหน่อยกลางมือเยอะ
ใส่ใส่เพิ่ม ใส่ใส่เพิ่มใส่ใส่เพิ่มที่มือ
ไอตอนที่มันแบบเพิ่งลงมาจากจากฟ้าเออแล้วมันหล่นทีนี้ก็บองมันดับอยู่
เนี่ยไอแคร์เหมือน เออน่าทำนะจุดไฟ
แล้วก็ประชุม อันนี้มันก็เป็นคน recheck วันต่อวันเลยว่า
สวัสดีครับ ชื่อฝ้ายนะครับผมทำตำแหน่ง Visual Effect Artist ครับผม
ก็ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
เอ่อตอนนี้กำลังเริ่มทำ ซี จี ครับผมในซีนที่หนึ่งอยู่ครับผม
ความยากง่ายของซีนนี้มีอะไรบ้างครับ มีจุดไหนที่ ยากเป็นพิเศษไหมหรือว่าจุดไหนที่แบบรู้สึกว่าเรา proud present อยากจะแบบนำเสนอมากๆไหมครับ
ก็จุดที่ยากสุดก็น่าจะเป็นการ track แสงหรืออาจทำเอฟเฟกต์ปล่อยพลังครับทำยังไงให้มันเนียนอะไรประมาณนี้มากกว่าครับ ก็ฝากติดตามผลงาน On Air DC Day episode ที่ สี่ ด้วยครับผม แล้วก็อย่าลืมติดตามผลงาน กองมหาสนุกของพวกเราด้วยครับผม
สวัสดีครับ ผมนายเจษฎากร ปินสิงห์ครับ เรียนสาขา เอ็ม ที ครับพอดีมาช่วยงานน้อง dc นะครับ รับตำแหน่งเป็นอ่า Color Grading ครับ
ความยากง่ายของ Color Grading นี่หรือว่า Color Grade ตำแหน่งนี้ต้องทำอะไรบ้าง
อ่าความยากง่ายนะครับก็คือความยากของของงานนี้เลยก็คือแสงนะครับมันมันไม่คงที่ตลอดเวลาครับเลยต้อง grading สีให้อ่าแสงให้เท่ากัน แล้วก็รวมรวมถึงอ่าต้องเกรดงานโดยรวมทั้งหมดนะครับให้ไม่ในโทนเดียวกันครับ
แล้วทำไมถึงต้องมานั่งทำงานในห้องมืดๆแบบนี้ด้วยครับ
ด้วยความที่อ่าเราต้องการความซีเรียสของงานนะครับ คือเราต้องปิดไฟเพื่อที่จะไม่ให้แสงอะครับมากระทบต่อตัวงานครับ สีสีจะออกมาให้ได้ตรงที่สุดครับฝากฝากผลงานด้วยนะครับ On Air dc Day Episode ที่ สี่ นะครับ ไว้ติดตามชมกันด้วยนะครับ
กองมหาสนุก
แล้วก็เอา S ข้างบนออก พรึบมันจะเป็นพรึบแล้วก็ตัดมาอาร์มแล้วก็พรึบอ๋อเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวใช้เป็นเสียงลากขา
อันนี้ก็เป็นรองเท้าเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
เท้าเลยนะ
ใช่ใช่ใช่เข้า
เนี่ยตอนเนี้ยหนึ่ง
กองมหาสนุก
องค์หญิง
เฮ้ย ฝากไว้ก่อนเถอะมึง ว้าวเฮ้ย มึงนะมึง
ไหนมึงบอกมึงจะช่วยกูไง ไอ้แกมึงตื่นก่อน เออ
ใครทานให้อร่อยนะพวกท่านนะ
ขอบใจเจ้ามากเลยนะ
ไม่รู้ว่าป่านนี้ไป ข้าจะพาพระเจ้าไปหาไอ้แขก
อืมชุ่มปากชุ่มคอจริงๆ
ไอ้แขก เพิ่มได้บ้าน
เฮ้ยอะไรมึงเนี่ยดิวะใช่ไหมวะเนี่ยเออมาแล้วกดลิฟต์กดลิฟต์อะไรของมึงเนี่ย มาแล้วไป
อาจารย์ครับงั้นเอาชื่อเรื่องนี้ดีไหมครับ
นี่แล้วเหรอวะ
สถานที่หน้างานจริง หมายถึง
ครับ สวัสดีนะครับ ผมเต้ DC ศูนย์ห้านะครับ
ครับผมผมอาร์ม DC ศูนย์ห้าครับ
ครับผมและ
ค่ะ อิมค่ะ DC ศูนย์หกค่ะ
ครับผม ก็นะครับวันนี้เราจะมาอัดเสียงในซีนที่เราต้องแก้ แล้วก็อัดเสียงในซีนที่เราต้องเพิ่มนะครับผม โดยวันนี้นะครับความยากของการอัดเสียงครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นการอัดยังไงให้มันเข้ากับภาพหรือท่าทางของในหนังนะครับผม ซึ่งส่วนใหญ่มันจะยากตรงที่ฉากแอคชั่นนะครับในส่วนตัวของผมนะครับ เพราะว่าพอเป็นฉากแอคชั่นเนี่ยเราต้องออกท่าทางหรือว่าออก movement ให้ตามกับภาพที่เราเห็นนะครับผมเพื่อที่จะให้เสียงของเราเนี่ยเข้ากับภาพหรือหนังที่เราดูนั่นเองนะครับ
ครับผม ก็ถ้าผมเนี่ยมองว่าซีนไหนยากนี่ก็จะเป็นซีนต่อสู้นะครับผมเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยคือต้องเข้าจังหวะให้ตรงจังหวะมากเลยนะครับผมก็คือถ้าผิดจังหวะทีก็อาจจะแบบว่าเอออาจจะต้องอัดใหม่นิดนึงหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับครับผม
ครับผม
ค่ะก็ความยากก็คือ ด้วยความที่เราเป็นคนเสียงเบาเราก็จะก็จะมีบางครั้งที่เราจะต้องแบบว่าทำให้เสียงเราดังขึ้นอย่างซีนบู๊หรือซีนอะไรอย่างนี้แล้วก็ทำให้มันเข้าถึงอารมณ์มากขึ้นค่ะ
ครับผมก็ยังไงก็ขอฝากรายการกองมหาสนุกด้วยนะครับ แล้วก็ขอฝากผลงานนะครับ On Air DC Day episode ที่ สี่ ด้วยนะครับ ใกล้จะฉายแล้วนะครับผม ฝากด้วยนะครับ บ๊ายบายอู้
ทำลายมันซะตึ้งเออทำลายมันซะแล้วพอทีเนี้ยก็จะเป็นไอ้ที่พี่ลงไปแล้วก็กำปุ๊บอยากให้มันมีแต่แบบอื้ออื้ออื้อเสียงมันจะไอ้นี่มันแบบ
เสียงมันจะแบบ
อื้อโอ้ยอ่า
ทำแบบหลายๆเสียง
ใช่
วาเรียนบริสุทธิ์
มีพลังแค่นี้เองเหรอ จอมเวทแห่ง DC
ว้าวก็ดูว่าแล้วมึงก็ไปเช็คว่าไอ้ broadcast อ่ะ
ขนาดเป็นวิญญาณก็ยังถอนขัด
พวกแกออกจากยุทธภพนี้เอง พลังหมัดโคชสาร
ข้าจะลบล้างพวกแกออกจากยุทธภพนี้เอง หมัดโคชสารหมัดโคชสาร
อาร์ ดี ซี
มันเฮ้ย
อยากตายก็เข้ามาอยากตายก็เข้ามา
สวัสดีครับ เจ๋ง DC ศูนย์หก นะครับ
ครับวันนี้วันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้มา เอ ดี อาร์ ของซีนที่ เจ็ด ครับ
โอ้
ครับผม
แล้วเป็นไงบ้างครับ
โอ้รู้สึกเหนื่อยมากเลยครับ เพราะว่าต้องมีตะโกนต้องมีแหกปากอะไรด้วยครับ ใช่ เสียงเริ่มแหบแล้วครับตอนนี้เออ ฝากผลงาน DC เอ่อ On Air DC Day episode ที่ สี่ ด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ บาย
กองมหาสนุก
เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับภาพบรรยากาศการทำงานในช่วงของ Post Production ของ On Air ดี ซี Day episode ที่ สี่ ของพวกเราสาขาเทคโนโลยีดิจิทัลทางสื่อสารมวลชน หรือ dc รุ่นที่ สี่ บอกเลยว่าแม้จะเป็นช่วงสุดท้ายของการทำงาน On Air ดี ซี Day episode ที่ สี่ แล้วเนี่ย พวกเราก็ยังตั้งใจทำงานไม่มีแผ่วกันเลยครับผม ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมเนี่ยติดตามและเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากันด้วยนะครับผม สามารถติดตามผลงานอื่นๆของพวกเราได้ที่ช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลย สำหรับกองมหาสนุกใน อี พี นี้เนี่ยก็หมดเวลาลงไปอย่างน่าเสียดายอีกแล้วนะครับผม ยังไงก็ฝากติดตาม อี พี ต่อไปกันด้วยนะครับ ในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้พบกันใหม่ อี พี หน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย